สาวกูอยากดูโคโยตี้อีก
แต่ละเม็ดแต่ละกระสอบจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพมันอยู่ที่คนทำอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่และอยู่ที่โรงงานถ้าท่านทำไม่ดีพวกผมออกไปขายมันก็ขายต่อไม่ได้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ปุ๋ยได้รับ การตอบรับเป็นอย่างดีบ่งบอกว่านะครับบ่งบอกว่าพวกท่านนะครับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ครับ ทำปุ๋ย ให้มีคุณภาพจริงๆขอเสียงตบมือหน่อยครับให้ตัวเองครับ เออครับผมอ่ะเอ้าเพลงนี้เพลงใหม่ครับกับค่ายรถไฟดนตรีมกรานี้ครับกับอีสานแมนบอกลองฟังดูครับ
แมนยูแมนยู
อีสานแมนบอ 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 คอยอยู่กรุงเทพโดนแล้วโดนแล้วก็แปลว่าหลายปี หากินอยู่ในเมืองนี้ก็พอมีพออยู่พอกิน ทุกวันคอยได้เจอคำถามคำถามที่คอยได้ยินเป็นคำตอบจากคนพลัดถิ่นที่เป็นดินซื่อตรงและจริงใจว่าอีสานแมนบอ อีสานแมนบอ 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 แฟนๆเขาก็ย่อมรู้ว่าแมนอยู่สโมสรฟุตบอล อีสานเฮาเอามาก่อนมาเป็นฟุตบอลไปได้จังใด เป็นข่าวอีสานเที่ยวเที่ยวดันไปเกี่ยวกับฟุตบอลได้ยังไง แมนยูกับอีสานไทยแต่อยากง่ายๆก็ใช่แล้วใช่เลยเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานว่ากันมานานแมนยูแปลว่าใช่อีสานแมนบอ ก็เคยให้อายคงจะได้ลูกข้าวเหนียวเป็นข่อยมักเสียวคอยก็บ่เคยเกลียดไผอีสานแมนบอ อีสานแมนบอ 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 เออเอาคนบ้านเฮาเอ้ย เอาเฮ้ย เอาฮักกันแท้กับบ้านเฮา แฟนแฟนเขาก็ย่อมรู้ว่าแมนอยู่สโมสรฟุตบอล อีสานเขาเอามาก่อนมาเป็นฟุตบอลไปได้จังใหญ่ เป็นคำอีสานเพียวเพียวตัดไปเกี่ยวกับฟุตบอลได้ยังไง แมนยูกับอีสานไทยแค่อย่างง่ายๆก็ใช่แล้วใช่เลยเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานเพราะกันมานานแมนยูแปลว่าใช่อีสานแมนบอ บอกเคยนึกอายภูมิใจเป็นลูกเขาเลี้ยวเป็นไข่มักเสียว คอยก็บอกเคยเคียดไผอีสานแมนบอ อีสานแมนบอ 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 ขอบคุณครับเป็นเพลงใหม่นะครับ คาดว่ามกรานี้ฮะหลังปีใหม่นี้จะ กระหึ่มนะอีสานแมนบอแมนอยู่แมนอยู่ เสียใจเมื่อคืนลิเวอร์พูลกินหมดแล้ว <laughs> เป็นเพลงใหม่ฝากด้วยครับกับค่ายรถไฟดนตรีอัลบั้มใหม่นะครับอ้าวโชว์ โอ้ พับตึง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  ตึงกับผู้กระดิ่ง เลย จำคำที่เคยเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน จบวันไหนใจผู้บ่าวผู้บ่าวสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึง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  ตึง โอ้แบงค์เลยดีกว่าไอ้แบงค์ มาเป็นเด็กไอ้บ้านนาละนำน้องไม่ต้องกลับคืนมา ผมก็ไป แบบนี้ ที่ยังอยู่ทำอะไร ถึงไปจะเป็นพ่อที่ใจสุดซึ้งที่คิดที่ ให้คิดดีก็ดีนะพี่ไม่ว่า ถึงไปจะเป็นพ่อที่ใจสุดซึ้ง ที่คิดที่ ให้ ก็ดีนะพี่ไม่ว่า เอ ใคร ใครเอวดีจะมาเสื่อมสมรรถภาพ ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตบวชเรา ถ้าหากลงเยาใส่ข้าว น้ำตาลน้องเอ๋ยน้ำตาลอายุนานสาม โอ้แม่แก้วสาวกิน สามสิบ สียังสวย ก็ถือว่าเป็นครอบครัวนกปากห่างนะครับขอเสียงเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับผมดังๆเลยนะครับ เราต้องนะครับ เราต้องทำให้นกปากห่างแน่นะครับเป็นปุ๋ยที่ครองใจคนทั้งประเทศให้ได้ครับมีความสุขทุกคนครับขอบคุณครับ
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง หนึ่งนะตาตา